พี่น้องมื้อนี้ยายมองพา มาบุกบ้านป่าโมงเด้อจ้ะเป็นหมู่บ้านที่เพิ่นปลูกทุเรียนภูเขาไฟหลายแห่งหมดหมู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่เป็นตาอยู่งามแฮงเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยายมองมาเที่ยวสวนของอีสาวแดนเถื่อนเด้อจ้ะพี่น้องยายมองออนซ่อนหลายเพิ่นเฮ็ด สวนเกษตรอินทรีย์ 100% เนาะจ้ะ อู้สวนเพิ่นจะมันใหญ่แฮงมีตั้ง10กว่าไร่16ไร่แล้วก็เมืองบ้านเพิ่นนี่มีหิน แบบงามแฮงเมืองปลูกบักทุเรียนในหินพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเมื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 อง เมืองเมืองเมืองอันน้องแอนสวนนี่อันบักทุเรียนต้นนี่จักปีแล้วฮะ
3 ปีค่ะ
3 ปี
ค่ะ
อู้ปลูกจังไดได้งามแท้ บอกให้ฟังแหน่
ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวค่ะ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวปุ๋ยอินทรีย์นี่มีอะไรมั่งขี้งัวขี้ควายได้ใส่บ่
ใช่ค่ะ ใส่ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยอโศก
เพิ่นคือว่าขี้งัวขี้ควายมันสิเฮ็ดให้เป็นเชื้อรา
ก็ใส่ขี้วัวอยู่นะคะ
โอ้ยปะปะปะเฮาย่างไปเมืองอีกต้นอื่นๆปะย่าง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  โอ้ยต้นนี้ก็3 ปีบ่จ้ะ
ต้นนี้ก็รุ่นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้
โอ้ยรุ่นเดียวกันเมืองเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้องเมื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 อง ปลูกบักทุเรียนในหินในหินพี่น้องเห็นบ่ในหิน สวนนี้อินทรีย์ 100% วังหันเพิ่นพายายมอง เลาะแล้วเลาะเก็บ มีทุกอย่างในสวนนี่เด้อจ้ะมีกล้วยมีเงาะมีทุเรียน เดี๋ยวยายมอง สิมาแอบกินอยู่พี่น้องเอ้ยเมืองที่ละ3 ปีพี่นาได้กินบ่ฮะ
น่าจะปีหน้า
น่ะพี่นาเด้อพี่น้องเมืองเมืองยายมองสิให้เมืองเพิ่นปลูกในหินอีหลีน้องแอนน้องแอนมันคือมีหินทวงมานี่
เอาให้
เมืองเมือง น้อยบักทุเรียนยังมีหินทวงอ่ะว้าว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 บอกแม่
กิ่งมันโค้งลงมาไงคะ
อ๋อ
จะได้แยกจากกัน
อ๋อเฮ็ดให้กิ่งมันโค้งบ่ให้มันขึ้น
ใช่
ให้มันลาบไปในดินจังซี่
ไม่ใช่ให้รากให้มัน
อ๋อ
ยังไงอะ
ให้มันไอ้โน้มลงแบบนี้บ่ให้มันซี้โด่งขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมืองเมืองเมือง นั่นน่ะสวนเกษตรอินทรีย์ 100% อีหลีเมืองปลูกทุเรียนในหินบักคักๆเลยจ้ะพี่น้อง อ้าวต้นนั้นมันคือต้นใหญ่แท้ต้นนั้นจักปี
นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
อันนี้10 กว่าปีพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่นี่นี่เมืองเมืองเมือง
มีลูกเก็บไปบ้างแล้วเหลือแค่นี้
โอ้ยมีลูกเหลือหลายหน่วยเด้อหาหกหน่วยอยู่ เมืองต้นนี่อู้ย10 กว่าปีพี่น้องเมืองเมืองใบบักทุเรียนอันอินทรีย์อุดมสมบูรณ์อีหลี ที่ อินทรีย์ 100% น่ะมดแดงมักมาอยู่แล้วเขามากินเพียเนาะน้องแอน
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องออนซ่อนบักทุเรียนงามอีหลีแล้วต้นนี้จักปีละนี่
ต้นนี้
อ๋อต้นนี้2 ปี
ต้นนี้มันเป็น มูซังคิง
มูซังคิง โอ้ยายมองบ่เคยกิน โอ้ยเดี๋ยวสิถากินเด้อ นี่ เดี๋ยวอันผู้ใดมาเที่ยวบัดนี้อีก 4-5 ปีข้างหน้ายายมองสิพาเที่ยวสวนนี่เด้อจ้าพี่น้อง นะฮะ อันนี้เพิ่นปลูกอยู่หน้าทางเข้าบ้านเลยเด้พี่น้องเอ้ยเมืองที่ล่ะ เมืองที่ล่ะปลูกบักทุเรียนในหินพี่น้องเห็นหินบ่เห็นหินบ่ เนี่ยหินแสดงว่าหมักทุเรียนนี่มันมักเป็นแบบภูเขาเป็นแบบหิน น้องแอนดูแลยังไงบอกหน่อย
ก็ไม่มีอะไรค่ะรดน้ำให้ได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่นั้นเอง
รดน้ำใส่ปุ๋ย
ใช่
ก็คือเจ๊ม่องกับใส่ปุ๋ยอินทรีย์กัน กับปุ๋ยอโศก <laughs> ปุ๋ยอันชาอโศกนี่คือปุ๋ยอินทรีย์เด้อพี่น้องพี่น้องเมืองแนนนี่ก็3 ปีบ่จ้ะน้องแอน พี่น้องเมืองปลูกบักทุเรียนใน ปลูกบักทุเรียนในหิน3 ปีแล้วจ้ะพี่น้อง งามแห้งมื้อนี้ยายม่องมาบุกสวน พี่น้อง อีสาวแดนเถื่อน เนี่ย ช่องนิตอินชาแนลเนาะจ้ะเมืองเพิ่นปลูกทุเรียนแบบในธรรมชาติอีหลีอินทรีย์อีหลีออนซ่อนเพิ่นจ้ะพี่น้อง พี่น้องยายม่องมาอันผ้ามาเมืองเด้อนี่เด้อ ผ้ามาเมืองอันสวน น้องที่ฮู้จัก เด้อ เนี่ยอยู่บ้านป่าโมงนี่น้องแอนเพิ่นช่องอันนั้นเด้อจ้ะพี่น้องอีสาวแดนเถื่อนเด้อจ้ะแล้วก็ช่องนิตอินชาแนลเด้อจ้ะเมืองเพิ่นปลูกทุเรียนอินทรีย์ 100% สวนเพิ่น มีอันปลูก ของทุกชนิดเลยจ้ะเป็นสวนผสมเนาะจ้ะน้องแอน เมือง ปลูกในหินอีหลีเลยจ้ะพี่น้องงามอีหลีเมือง โอ้ย สุดยอดเลยยอมยายมอง ยายมองได้กล้วยไปเครือหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องกล้วยอินทรีย์ยายมองก็สิเมื่อแล้วเด้อจ้ะ เพิ่น มาอันเที่ยวสวนเพิ่นเพิ่นก็พาเลาะสวนกินบักงอเก็บบักงอ ก็ได้กล้วยได้บักเงาะได้บักพร้าวไปกินเด้อจ้ะพี่น้องเมืองทางเขาสวนเพิ่นงามบ่จ้ะพี่น้องโอ้ยอย่ามองกันซ่อนหลาย สุดยอดเลย นั่นละ อันเพิ่นเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีหลี ทุกอย่างอินทรีย์ 100% กินทุกอย่างปลอดภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เมื่อแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้ากลับบ้านแล้วจ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะบ๊ายบา พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวสวนทุเรียนออร์แกนิก 3 ปีเขางามๆ ก็ได้เงาะออร์แกนิกงามๆ กล้วยออร์แกนิก มากินอีกแล้วพี่น้อง ขอบคุณบุญตุ่มเด้อ สวนเพิ่นแบบ อู้ย มีหลากหลายอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง ทุกอย่างออร์แกนิกอีหลี อินทรีย์ 100%